ผีคานออกมาพอดีเลยน้อง น้องเตะใส่หัวผีเมื่อกี้ ผี เอาน้องเตะมาช่วยแม่เร็วเร็วเร็วๆเตะช่วยแม่หน่อยเร็วๆ เตะ เตะบอลช่วยแม่หน่อยเฮ้ยอย่าเตะตรงนั้นเดี๋ยวเข้าหน้าพี่ เตะมานี่น้องพี่เตะมานี่ น้องเตะมานี่เร็ว เอาเตะเร็วเตะเตะ เอาเอาเอาทำประตูทำไมจะเตะเข้าประตู เอาสูงสูงหน่อย <laughs> เอาไหมเอาไหม เอาไหม
แม่ครับแม่เล่นกับหนูแล้วหนูก็เป็นคนถ่าย
โอเค อ่ะ อ่ะ
อ่ะ
ไม่ต้องกดอะไรแล้วไม่ต้องกดอะไรแล้วแม่กดแล้ว
แล้ว ครับ ดูอย่างเดียวนะ แม่ใส่ไปหลังใส่ไปหลังใส่ไปหลัง
โทรศัพท์เกือบหล่นเลยน้องเวน ยอมแพ้ป่ะ
ไม่
ไม่ยอมเล่นไหม
ได้ ได้
เหนื่อยเหนื่อยโอเคเอาเดี๋ยววางก่อนเหนื่อยแล้วนั่งพักก่อน พักก่อนครับ